Turn up the bass. D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the
สวัสดีครับผมวันนี้เราไปอยู่ในเกม Point Blank นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลองแบบว่าลองคิดของที่ อ่า P PB <coughs> ที ซี นะฮะผมก็เป็นเหมือนเป็นซีรีส์ของคนไทยนั่นเองนะฮะ ซีรีส์ลายไทยด้วยนะฮะ โอเคลองลองนะครับผมผมเพราะว่ามันปืนนี้มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะแต่คือปัญหามันก็คือผมไม่ ได้เป็นคนโดนยิงนะฮะเลยไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ตอนยิงไม่มีเอฟเฟกต์มานะครับผมแต่ตอนโดนยิงอ่ะจะโดนทีมฝ่ายตรงข้ามจะโดนเอฟเฟกต์นะฮะพอดีรหัสตัวนี้นะครับผมเป็นรหัสของน้องใน clan นะฮะผมก็เลย อ่าเนี่ยเอาอันนี้เป็น Headhunter นะ นี่ Headhunter เอาซองมายิงนี่ลำบากใจแทนนะฮะ คือตอนนี้ก็ประมาณตีห้านะผมนะฮะ คงมันหาห้องยากนะผม deathmatch ก็ยากมากเฮ้ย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 บักคำ โอ้โหเลื่อนโอ้โหไปละไปละหัวหัวไปละ <coughs> อะไรเนี่ย ตรงนู้นตรงนู้นซองซอง อ้าวตรงไหนเนี่ยตรงนู้นมุมนี้โดดลงมาแล้วใช่ไหมหรือยังไง อ๋อเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยขยับไมค์อยู่เมื่อกี้ <laughs> บ้าจริง ปืนนี้ครับผมก็เพิ่มมาเอฟเฟกต์กับลายนะครับผมก็ลูกกระสุนหรือความแรงอะไรก็สเปคเดิมนะครับผมสเปคเดิมของคิดเลยนะครับ ประมาณเอ้าเอ้าโดนได้ไงเนี่ยเขายิงหน้ากากผมบินแล้วนะ นี่ไงตรงนี้ เอายิงไม่โดนอีกโอ้ อือหือโอ้โห โอเคนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมปืนนี้ก็มีจุดเด่นก็คือเอฟเฟกต์นั่นแหละฮะแล้วก็ลายที่สวยนะครับเป็นลายเอกลักษณ์ของ พี บี ที ซี เลยนะครับผม พี บี ที ซี ก็คือของประเทศไทยนั่นแหละฮะ นะคนผมไม่รู้นะว่าคนไทยออกแบบเองหรือเปล่านะฮะน่าจะออกแบบเองนั่นแหละลายสวยมากนะครับผม ลายสวยนะฮะ พี บี ที ซี สองพันสิบหก นะครับผมปืนนี้ออกมายังไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าใครที่เพิ่งมาดูอ่ะตอนที่ผมอัพลงเป็นเดือนหรือเป็นปีอย่างเงี้ยมาดูตอนหลังนะฮะผมก็อาจจะนานแล้วแหละนะฮะอาจจะผ่านไปนานนะครับผมเฮ้ย อันนี้เปิดระเบิดอ่ะเนี่ยลืมไม่รู้จักเห็นปาระเบิดกันพึมๆเลย โอ้ได้หนึ่งตัวนะครับผม อ้าวโดนระเบิดมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า อ้าวเรียบร้อยหัวแตกนะครับ อืม ปืนนี้ก็นี่ฮะจุดเด่นก็ดีตรงตรงนี้ก็มีลายแล้วก็เนี่ยหัวจุกด้วยครับผมเป็นหัวที่ว่าเจ็บเสียงนะครับผมก็มันก็ดีนะครับผมอ้าวยิงไม่โดนอีก อ้าวตรงไหนอะหลอน คือเจ็บเสียงแล้วก็โอเคนะผมผมรู้สึกเหมือนมันมันลั่นเร็วขึ้นนะครับความรู้สึกของผมนะ ถ้าไอตัวที่มีคิดเจ็บเสียงอะความรู้สึกว่าเหมือนมันลั่นเร็วขึ้นแล้วก็นิ่งประมาณนี้ความรู้สึกนะ แต่มันก็แต่มันก็ไม่ได้เร็วก็เป็นลั่นเร็วขึ้นหรอกฮะ แค่ความรู้สึกเฉยๆนะครับผม อันนี้ผมต้องก้มก่อนเพราะว่ามีตัวหนึ่งโดดตามผมมา โอ้โหเรียบร้อยเกือบโดนมีดแล้วนะครับ ปืนนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้เป็นเป็นโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดของปีนี้นะครับ ไม่หาไม่มีในร้านค้านะครับผม หาดูหาซื้อโค้ดดูนะครับผมใครที่สนใจนะ สำหรับผมนี่ก็ถือว่าโอเคอะแต่ผมผมว่ามันเปลืองตังค์ด้วยซ้ำนะ มันสวยก็จริงอะผมไม่ชอบผมแบบคือผมอันไหนที่มันแพงผมไม่ชอบซื้อแล้วกันนะผมชอบอะไรที่มันคุ้มๆแต่ก็อยากจะเอามาให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะผมลายเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยว นี่นะผมแม่สวยจริงๆนะฮะนี่ผมให้ดูมุมกล้องนะครับผมกล้องสวยงาม ดูกล้องกันซูมนี่ กล้องนี่เป็นลายไทยเอกลักษณ์สุดๆดูนะครับผมแม่ สวยจริงผมซูม นี่คือคือผมไม่ได้ตั้งใจซูมยิงนะอยากจะให้ดูกล้องนะครับผม กล้องสวยงามย้อมมาได้ดีนะครับผมดูนะฮะผมโหรายละเอียดดีสุดยอดเลยนะฮะ จริงๆสวยงาม เอกลักษณ์ของประเทศ Thailand and only จริงๆเลย อ่า เดี๋ยวต้องวิ่งไปเรื่อยนะครับผม อ้าวมีคนอยู่ข้างหลังนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงอีกตัวนึงโอ้โห ว่าอยู่ข้างบนนี่ก็มีพึมเลยปะเนี่ยมันนี่ไงอันนี้ผมยิงไม่โดนนี่ไงหน้ากากเหรอ หน้ากาก หน้ากาก หน้ากากทศกัณฐ์หรือเปล่าหน้ายักษ์ เอเรียนเอเรียนหน้ากากพอยต์นี่ไงตัวนี้นะครับผม โอ้โหยิงดักขนาดนี้โอ้โดนสอยจากข้างบนวาดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวบนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคืนบังอาจบังอาจ หนึ่งแดง หนึ่งแดงตัวตัวป้าหรือยังไงเนี่ยผมงงนะ เขาพากันท้ากันเลยเหรอเป็นอะไรกันหรือเปล่าครับ มีอะไรเกิดขึ้นนี่ฮะผมขอแก้แค้นเถอะ อ่าเราวิ่งเงินข้างบนนะครับผมปาระเบิดเข้าไปเอ้านี่ครับผมหลุดแล้ว แม่ปาระเบิดขึ้นไม่ทันนะครับไม่มีปาระเบิด เอ้าเรียบร้อยหัวแตก มีใครท้าอะไรกันนะครับผมหนึ่งแดงโปโปเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งแดงหรือหนึ่งเงิน หนึ่งเออ เขาด่ากันเองนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ประเทศไทย นี่นะครับผมมันเกิดการอะไรเกิดขึ้นกับพอยแบงค์นะฮะ จะท้ากันทำไม นี่ไงไม่เห็นผมเหรอเนี่ยเอ้าเดินสวนกับผมเนี่ยไม่เห็นผมได้ไงเนี่ยเอ้าผมยิงงอกเหรอหรือยังไง งงนะเนี่ย ยิงอันนี้โอ้โหมุมกล้องอ่ะ ระยะใกล้นี่คิดไม่ซูมนะครับผมอันนี้ผมแนะนำเลยใครที่ติดนิสัยซูมนี่ระยะใกล้นี่ผมไม่แนะนำลองระยะไกลนะผมระยะไกลก็ไม่แม่นนะครับผม อันนี้ก็ไม่แนะนำคือมันยิงยากมากไอ้ปืนคิดนะครับผม อ่าลองผมระยะไกลนะผมไม่ซูมนะไอ้ผมไม่แยกคู่จับคิดเดี่ยวเลยนะครับผม คือระยะไกลนะครับผมเอา ระยะไกลผมจะเล่นให้ดูนะฮะว่าการซูมมันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดนะครับผมอันนี้คือไม่ได้ซูมนะนี่นะครับผมเราแค่เล็งตรงหัวนะฮะมีทีละนัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยไม่แตกด้วยชิบหายละผมยังไม่แยกคู่เลย แยกคู่เลยแล้วกัน เอาหัวหลุด คิดเดี่ยวมันก็ลำบากนะผมเราต้องยิงทีละนัดเรายิงกาดไม่ได้เปลืองกระสุนนะดูนี่ นี่คือ คิดไกลคิดไกลโอ้โหไม่ได้นะผม ต้ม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 อืมไม่ได้จริงๆว่ะ ผมรู้สึก มันต้องแยกคู่ก่อนอ่ะมันมันเหมือนแบบเสีย เสียอะไรไปสักอย่างไม่ได้แยกคู่อ่ะลองขอแยกคู่เล่นบ้างนะ อ่าอยู่ข้างล่างมีตัวปะเห็นขึ้นบ้านผมตัวนึง นี่ฮะแยกคู่ก็สวยดีนะผมปืน อ้าวชิบหายแยกคู่นี่จะแบบแบบ เป็นแบบสีออร่าเลยอะครับแต่ถ้าโดนถ้าใครโดนยิงนะมันจะมีออร่าเล็กน้อยนะผม คือแบบ จะบอกว่าเป็นออร่าเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับแทบแล้วมีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์เหมือนแทนรอยเลือดอะครับผม เขายิงมาเราจะเป็นรอยเลือดสีแดงใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นสีส้มๆนะฮะเป็นเหมือนสีลายไทยนะครับผม อันนี้จะเป็นต้องโดนต้องลองโดนยิงนะครับผม มีอยู่ตรงนี้ นี่ไงนี่ไงโดดมาละ พุทคิดเดี่ยวนะครับผม อันนี้ต้องโดนแล้วแหละอันนี้ต้องโดนแล้วแหละเขาก้มเปลี่ยนกระสุนอยู่ โอ้โหหมวกหลุดแล้วนะครับ ผมนี่สายสายตื้อไงไม่ยอมยิงนะครับผมเล่นมีดไล่เขาเขาหันมาหัวแตกเลยเอ้าโดนอะไรวะเนี่ยโดนเพื่อนบัง เด้งอันนี้ไงไง เอายิงไม่โดนเด็ก เอ้ากำลังสับมีดเอาก้มก่อนนะฮะปาระเบิดดันเข้าไปโดดมาหรือเปล่า ตรงนี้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 ครับผม เอ้าโดนอีกโหโคตรฟุก มีคิดเดี่ยวนะครับผมอ้าวก้มก่อนหันหน้าหนีครับผม อ่ะโอ้โหอีกนิดเดียวถ้าผมสับมีดกลับเร็วกว่านี้นะ นี่ตัวนี้เอาจริงว่ะ มีเหลืองว่ะเฮ้ย ข้างบนมีไหม อ้าวนี่ครับผมอ้าวอ้าว ขอก้มก่อนนะครับผมเพราะว่าจังหวะเราไม่มีเราต้องก้มหนีก่อน Headhunter นะครับผม ใครที่อยากจะหัดเล่น Headhunter ดีๆนะครับผมเราต้องมีจังหวะก้มเป็นนะเพราะว่าเราลุยได้นะครับผมตัวเราบันทึกนะฮะ นี่นะครับผมนี่เห็นตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวยิงตัวบนก่อน ตัวล่างก็มาแล้วก้มไปอย่างนี้ฮะ มีการก้มนะครับผม เราต้องจับตำแหน่งด้วยนี่ไง โดดมาละ โอ้ไม่ได้นะผมมาสองตัว เมื่อกี้ระแวงด้วยนะครับผมเกือบโดนมีดแล้วไอตัวหนึ่งชักมีดรอเลยนี่ครับผมปาระเบิดดันอย่างนี้เลยอ้าว อ้าวสวยแล้วไงตัวนี้เข้าบ้าน เฮ้ยมีคนเข้าบ้านไม่เห็นเหรอเพื่อน ไอ้นี่ต้องโดนมีดไม่ได้ครับ หาโดดลงมาเพื่อน ผมว่าต้องโดดลงมาหน้ากากเขียวเนี่ยไอเอเลี่ยนเนี่ย เอานี่ไงอ้าวหลอยหลอยเดี๋ยวก้มนะครับผมจังหวะก้มเราต้องมี เดี๋ยวก้มหนีกัน อื นี่ฮะ เสร็จผม ไม่เสร็จผมก็เสร็จมันนะ โอ้วิ่งมาโดน เอาจะเล่นมีดนะครับผมยัดเข้เอาเหรอ เอาเหรอ บังอาจ จะเล่นมีดโอ้ ผมแล้วมันไอ้ ผมจะเล่นมีดไง มันจะแบบแก้แค้นคืนหรืออะไรก็ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> โอเค โอ้ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอ่ะดูสเปคปืนนะผมจะดูให้ดูนะครับผมสเปคปืนเหมือนเดิมนะผมมีเพิ่มเอฟเฟกต์ในการโดนยิงตัวทางฟิล์มฝ่ายตรงข้ามนะครับจะขึ้นเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะครับผมก็ประมาณถ้าเทียบกับ KRISS ธรรมดานะอันนี้ก็ KRISS ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะ ไม่มีอะไรต่างนะครับผมเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มันเป็น พี บี พี บี ไอ ซี จะแตกต่างตรงที่มันจะเพิ่มอ่า accuracy อะ accuracy ใช่ป่ะอันนี้ผมอ่าน accuracy เออนั่นแหละความแม่นยำนะครับผมอันนี้อาจจะอ่านผิดนะ นั่นแหละครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้เกี่ยวกับ KRISS เนี่ยอันนี้นะครับผมเหมือนกันเด๊ะเลยนะฮะเอ้าเฮ้ยหรือเปล่าเดี๋ยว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 สเปคไม่เหมือนนี่ว่า เดี๋ยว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 ผมพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย มันเพิ่มความแม่นยำมานะครับผมเพิ่มความแม่นยำมาสี่เลยหกสิบสี่นะฮะ accuracy หกสิบสี่ เอส เค อ่ามันมันเพิ่มความแม่นยำมานะครับผมแต่มันลดอะไรลงอ่ะเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยมันเพิ่มมาอย่างมันเพิ่มมาไม่มีอะไรลดเลยโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะครับ พี บี ที ซี เนี่ย โอ้โหเพิ่มมาเพิ่มมาสองนะครับผม แม่เจ๋งมากนะครับผม มันเพิ่มความแม่นยำมานะครับเพิ่มความแม่นยำมาสองนะครับผมถือว่าปืนนี้ดีมากผมไม่ได้คือผมไม่ได้ดูสเปคก่อนเข้าไปเล่นเนี่ยผมก็คิดว่ามันสเปคเหมือนกันนะฮะถือว่า โอเคเลยนะครับผมแม่เพิ่มความแม่นยำมาสองนะฮะทำให้ปืนนิ่งนั่นแหละฮะบางคนนี่อันนี้คือมันจะทำให้ปืนนิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคครับ see you again เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ
คลิปจบแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ออกไปเลยนะฮะ และอย่าลืมสำคัญนะครับผมก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ แจ๊ะบ๊ายบาย